โอ้ นี่ไงทุกคน มีแบบ street art เขาจะมี street art แบบเรื่อยๆหลายๆที่ เดินไปเรื่อยๆ หมูสเต๊ะ แต่ถนนเขาสะอาดเนาะ สะอาดมาก โล่งมาก <laughs> โล่งไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราจะเดินแบบด้านนู่นเดินไปนู้นนะ มันจะมีแบบว่าร้านกาแฟ เนี่ย ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยคือ เขาขายแบบตอนค่ำหมดเลย นี่มีแบบว่าบางสุริอาร์ตโฮมเป็นร้านกาแฟ เดินริมน้องริมน้ำได้ เดี๋ยวเราเดินต่อเนื่อง <laughs> น้องแมว <laughs> นี่อันนี้สะพานสะพานรัชดาภิเษกนะครับ รัชดาภิเษก อ๋อ พาดูบรรยากาศเฮ้ยฝั่งนั้นก็มีนะน่ะ เฮ้ยเหมือนเขาเป็นคาเฟ่นั่นน่ะ อ๋อหรือว่าร้านที่เราจะไปกินหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวค่อยเดินเล่นเนี่ยโรงแรมเราอยู่ฝั่งนู้น นี่ทุกคนอ๋อด้านล่างเขามีแบบทางเดินด้วยนี่ไงมีร้านกาแฟ ร้านกาแฟ นี่ร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราแบบแวะ <laughs> เดี๋ยวเราแวะคาเฟ่ก่อน ไป เข้าไปนั่งเล่น เพราะว่าเราเหนื่อยแล้วนะทุกคนเราเมื่อยกันแล้ว ขอแบบเดินเล่นก่อน ไป ทุกคนตอนนี้เราก็คือเดินมาที่สะพานรัชดานะครับแล้วก็จะมีแบบเนี่ยเขาจะเป็นชื่อเนี้ย Wooden House นะครับ Cafe and Bistro เปิดแปดโมงเช้าถึง ประมาณน่าจะอ๋อแปดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่ถ้ากลางวันน่ะกลางวันจะเป็นแปดโมงเช้าถ้าเป็นคาเฟ่อะแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นแต่ว่าถ้าเป็นไนท์บาร์จะเป็นห้าโมงเย็นถึงประมาณห้าทุ่มนะฮะอาจจะเราไปรอด้านใน แล้วก็แบบมานั่งเล่นนั่งพักผ่อนกันตรงนี้แหละอุ้ยตรงนี้ก็มีน้องแมวน้องแมว <laughs> อุ้ยทำไม แต่ว่าน้องน้องมาน้องน้องทำหน้า <laughs> น้อง น้องแมว <laughs> เดี๋ยวเราไป นั่งไปนั่งทาง นั่งในนี้เหรอหรือว่าจะไปนั่งวิว หรือว่านั่งตรงมุม นั่งเย็นๆแล้วค่อยไปถ่ายรูปก็ได้มั้ง หรือว่ายังไง นี่
นี่มันมาแล้ว
ทุกคนนู่นน่ะน้องแมวด้วยน้องแมวขึ้นนั่นแล้วน้องแมวเดี๋ยวระวังแมวกัด อันนั้นคือ ชอบเล่นกับชอบเล่นกับสัตว์นะแต่ว่าโดนสัตว์กัด บาดทะยักยังฉีดไม่ครบเลยนะ <laughs> เฮ้ยน้องทำอะไรอ่ะเออน่ารัก อันนี้เขาเป็นกระจก <laughs> เดินชนกระจกนี่บรรยากาศนะครับน้องแมว ได้มาแล้ว ของหวานน้ำตาลเติมน้ำตาลกันไปเลย นี่มีแบบ อันนี้เป็นคาปูชิโน่เย็นนะครับ อุ๊ยอุ๊ยมาแล้ว อ้วนยักษ์อ้วนยักษ์ <laughs> อ้วน มีคาปูชิโน่นะฮะแล้วก็มีแบบมัทฉะลาเต้นะครับแล้วก็ ครัวซอง น่ากินมาก ตอนนี้เราก็ดื่มเครื่องดื่มกันเรียบร้อยแล้วนะครับจากร้าน ตรงนี้นะอยู่ตรงสะพานรัชดาแล้วก็เดี๋ยวเราจะแบบเดินข้ามสะพานอันนี้ นี่เขามีแบบร้านกับร้านอันนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมากิน ข้างล่างรู้สึกข้างล่างมันจะมีอันนี้นะ ข้างล่างมันจะมีเป็นแบบ ขนมจงขนมจีนสะพานรัชดาภิเษก โอ้บ้าน ชั้นสูงเชียว อุ้ย <laughs> มีแมวอยู่ข้างล่างด้วยตัวหนึ่ง น้องแมว อืม อุ้ยบรรยากาศ เขาเป็นร้านนั่งเป็นแบบเป็นบาร์ตอนค่ำไงห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มเลยนะ นี่ โอ้สะพานอุ้ยตรงนั้นก็มีสะพานด้วย <laughs> เดินไปเดินมาบุ้ม <laughs> โอ้นี่ไงเป็นแบบว่า มี street art เป็นแบบอุ้ยตรงนี้ก็มีนี่ เป็นร้านแบบนั่ง chill ได้นะเนี่ย นั่งดื่มเครื่องดื่ม อ๋อ ไป สะพานสะพาน หืม โอ้ เดี๋ยวก็โดน ใช่มีแบบ นั่งดื่มนั่ง drink นี่อันนี้ก็มีเป็นร้านเล็กๆน้อยๆเนาะร้านแบบ น่ารักน่ารัก แบ๊วแบ๊ว ปีนู้นที่มาก็ ขี่มอเตอร์ไซค์แบบตะละแต๊ดแต๊ด โอ้นี่ไง เขาสร้างแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นั่นน่ะ มีนาคม สองสี่หกศูนย์
ห้าหกแปดร้อยแปดปีเหรอ ใช่ป่าวะ
เนี่ยเราต้องไปทางเราต้องไปทางซ้ายเนี่ยโรงแรมอะ ถนนป่าไม้ <laughs> ถนนป่าไม้หรือนี่ไงไปทางซ้ายสิเป็นคนจองไม่ใช่เหรอโรงแรมอะ
นี่เหรอ จำไม่ได้หรอ
โอ้ เป็นเป็นคนจองก็ต้องเป็นคนพาไปดิ
เฮ้ยมี ดี ไอ วาย ไปซื้อสายชาร์จ
เอ้ยนี่นี่นี่ไปซื้อหูฟังดีกว่า อืม เนี่ยนะครับทุกคนสะพานเราข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเดินเข้าไปที่พักนะครับ เอ่อจากสะพานเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตร เขาบอกว่าเป็นที่พักริมน้ำ คือไปซื้อหูฟังมาเพราะว่า ซัน ลืมเอาหูฟังบลูทูธมา ก็เลยซื้อหูฟังแบบ <laughs> ไปซื้อหูฟังเป็นสายนะสรุปก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท <laughs> ลืม ลืมหูฟังเพราะว่าเราจะเอามาใส่แบบ ตัดต่อคลิปอยู่แล้ววิลำใหญ่ <laughs> ก็คือแบบว่าต้องเอาแบบหูฟังเวลาแบบว่าไปนั่งเล่นคาเฟ่อะไรเงี้ยก็จะไม่ปล่อยเวลาให้มันว่างเปล่านะก็จะแบบตัดต่อคลิปไปด้วยอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยแบบ ซื้อหูฟังก่อนเพราะไม่งั้นไปนั่งคาเฟ่ก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่มีหูฟังเราจะไปเปิดแบบเสียงดังเปิดลำโพงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะ ไปให้โปโป้เข้ามาที่พักก่อนไม่รู้ที่พักอยู่ตรงไหน เดินเดินอยู่ซอยนี้แหละ